อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงสนทนาของรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือเจ้า รายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือในวันนี้เราจะมาอู้ถึงเรื่องของโอกาสดีๆ ในการเคลียร์หนี้เคลียร์สินเจ้า การบ่มีหนี้เนี่ยมันยากให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่แต่เลยนะเจ้าแต่ว่าไผที่เป็นหนี้อยู่แล้วมีความกังวลใจ วันนี้เจ้าเรามีแหมหนึ่งมาตรการดีๆที่เปิ้นขยายโอกาสในการลงทะเบียน เปิดฮับสมัครกับโครงการคนคุณสู้เฮาจ่วยนะเจ้า ซึ่งประเด็นในวันนี้เจ้าเปิ้นบอกว่าโอกาสดีคุณสู้เฮาจ่วยต่อเวลาฮื้อเคลียร์หนี้เสีย รายละเอียดจะมีอะหยังพองวันนี้เฮาได้ห่วมอู้จ๋าเจ้า กับคุณพรวิภาตั้งเจริญมั่นคง ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือเจ้า สวัสดีเจ้า ตอนทับเข้าสู่รายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือเจ้าเปิ้นบอกว่าขยายโอกาสแสดงว่าก่อนหน้านี้มีมาแล้วเฮาอู้ถึงเรื่องตั้งเก้ากันสักหน่อยเจ้าก่อนหน้านี้เปิ้นเริ่มตั้งแต่เมื่อใดกะเจ้า
เริ่มมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะธันวาคมนะคะแล้วก็จริงๆต่ออายุมาครั้งหนึ่งแล้ว
อ่าเจ้า
ตอนแรกหมดเมื่อกุมภา
เจ้า อ่า
แล้วเราก็เห็นว่ายังเวลามันน้อยไปก็ยืดมาเป็นเมษายน
เจ้า เจ้า
นะคะ ซึ่งก็หมดเขตเมื่อ สามสิบ เมษาละ
เจ้า
นี้ทางภาคส่วนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานก็เลยมองว่าขยายเวลาสักนิดนึงนะคะก็ขยายไปถึง
อืม
สามสิบ มิถุนายนแล้วค่ะตอนนี้
โอ้ แสดงว่าเฮามีการเปิดโอกาสขยายเวลามาสามขยักละ
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละคือปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ธันวามกรากุมภามาจนถึงมีนาเมษา แล้วก็พฤษภามิถุนาก็ต่อเนื่องไปแหมเลยกำนี้เจ้าในเรื่องของการขยายเวลาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสเนาะคือคนที่มีหนี้เสียเขาต้องอู้กันว่าคนที่มีหนี้เสีย ก็จะมีโอกาสในการมาเคลียร์ตัวเก่าได้กับโครงการคุณสู้เฮาจ่วยในเตือนนี้เจ้า เป็นอย่างถึงได้มีการขยายโอกาสเจ้า มันมีนัยยะสำคัญอะไรอย่างในเรื่องนี้
ค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันว่าเรื่องปัญหาหนี้ก็อยู่กับประเทศไทยมานานนะคะ แล้วก็ค่อนข้างสูงนะคะ
เจ้า
แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ แล้วก็พอจะฟื้นจะฟื้นก็ช้าออกไปช้าออกไปมีเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาเรื่อยๆ
เจ้า เจ้า อืม
นะคะ เอ่อ น้ำท่วมแผ่นดินไหวโดยเฉพาะภาคเหนือด้วยนะคะ
แม่นเจ้า
แล้วก็ล่าสุดยังมีเรื่องนโยบายการค้าอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจก็
อืมเจ้า อืม
เลยจะฟื้นตัวช้ากว่าที่เราคาดไว้นะคะ
เจ้า
เราก็มีต้องยอมรับว่าคนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางคนรายได้น้อยคนเป็นหนี้อยู่แล้วเนี่ยค่ะ
เจ้า
ก็ เริ่มไม่ค่อยไหวกัน เราเห็นบางคนก็จ่ายไม่ไหวบ้างผิดนัด
เจ้า อืม
บางคนมีหนี้เสียของเก่าก็ยังเคลียร์ไม่ได้สักทีจะขอใหม่ก็ไม่ได้เนี่ยก็เลยอยากเอ่อเป็นโครงการที่มาช่วย
เจ้า อืม
อันนี้เราเน้นกลุ่มเปราะบาง ต้องเรียนว่าเอ่ออาจจะเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะคะ
เจ้า
ก็จะพวกกลุ่มรายได้น้อย
อืม
ยอดเงินไม่ได้สูงมาก แต่ว่าอาจจะผ่อนไม่ไหวมีปัญหาในช่วงที่ผ่านมา
เจ้า อืม
ก็จะได้ช่วยลดภาระ
เจ้า
แล้วก็มีโอกาสที่จะปิดหนี้ นะคะ สามารถที่จะไปต่อได้
เจ้าปิดฮื้อเวยมันก็สภาพคล่องชีวิตเฮาก็ดีขึ้นบ่มีหนี้เฮาตึงแฮปปี้อยู่แล้วนะเจ้าเหมือนภาพกราฟิกที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้บัดเดี๋ยวนี้เจ้าคุณผู้ชมโอกาสดีต่อเวลาให้เคลียร์หนี้เสียนะ ตีตีคุณอันพรวิภาตั้งเจริญมั่นคงเนี่ยเจ้าเปิ่นอู้ตะเกียนั่นหมายถึงว่ากลุ่มเปราะบางเฮามีบ้านมีหนี้รถมีหนี้รถเครื่องมีหนี้ที่เป็นอันเปิ่นห้องว่าประกอบธุรกิจขนาดย่อมไอ้เนาะ เอส เอ็ม อี สามารถเข้าร่วมโครงการได้อ่าแอะเปิ่นบอกว่าขยายเวลารับสมัครนะเจ้าไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนอันนี้คือรายละเอียดเบื้องต้นคุณผู้ชมสังเกตดูนะเจ้าตะตีตังหลุมเนาะมุมตังด้านซ้ายมือขวามือกันเนาะขวามือตังหลุมจะมี คิว อาร์ code อยู่เจ้ามี คิว อาร์ code อยู่สามารถสแกนเข้าไปได้เลยเพื่อที่จะเข้าไปดูรายละเอียดนะเจ้าเนาะเบื้องต้นได้นะเจ้าเนี่ยสามารถสแกนรายละเอียดของมาตรการสแกนพอคลิปขั้นตอนของการลงทะเบียนเปิ่นมีรายละเอียดขั้นตอนฮื้อหมดเลยแต่ย้ำนะเจ้าเรื่องของเว็บไซต์อ่าคุณผู้ชมพอเว็บไซต์กันฮื้อดีๆเพราะว่ามิจฉาชีพก็จะชอบมาในคราบของผู้ไม่หวังดีในเตือนนี่ตัวนะเจ้ากำนี่เจ้าในเรื่องของรายละเอียดนะเจ้าเนาะในเรื่องของการเคลียร์หนี้เสียอะไรอย่างต่างๆเนี่ยมาตรการรายละเอียดไส้ตังในของมันยังเหมือนเก่าก็เจ้า
ค่ะยังเหมือนเดิมนะคะก็มันจะมีสองมาตรการด้วยกันนะคะมีจ่ายตรงคงทรัพย์กับ
เจ้า
ปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้นนะคะ
เจ้าอืม
อันจ่ายตรงคงทรัพย์เนี่ยก็เมื่อกี้ที่ขึ้นนะคะหนี้บ้านห้าล้านบาทนะคะหนี้เช่าซื้อรถยนต์หรือจำนำทะเบียนรถแปดแสนบาทนะคะเช่าซื้อรถจักรยานยนต์
เจ้า เจ้า อืม
ห้าหมื่น บาทแล้วก็
เจ้า
หนี้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี อีกห้าล้านบาทอันนี้เป็นวงเงินก็จะเป็นสำหรับกลุ่มที่วงเงินไม่สูงมากนะคะบ้านห้าล้านบาทอย่างเงี้ยค่ะก็กลุ่มที่อาจจะรายได้ไม่ค่อยดีแต่ว่าเป็นหนี้อยู่นะคะ
อ่า เจ้า อืม เจ้า
ถ้าเข้าข่ายเหล่านี้นะคะเข้าเงื่อนไขนะคะก็สามารถมาเข้าโครงการได้แล้วก็จะมีเงื่อนไขอีกนิดนึงนะคะก็จะต้องค้างจ่ายเกินสามสิบวันนะคะโดยต้องเป็นสัญญาที่ทำก่อนหนึ่งมกราคมหกเจ็ด
เจ้า อืม อ่าแม่นต้องต้องเป็นสัญญาเก่านะเจ้าบ่ใจว่าสัญญาตีเนี้ยเมื่อสักเมื่อกรกฎาหกเจ็ดอันนี้ก็บ่ได้ละอันนี้บ่ได้อืม
นะคะ เป็นสัญญาเก่า ค่ะทำมาแล้วไม่ ไม่ใช่เพิ่งมา กู้ ค่ะอันนี้ของเก่านะเราอยากช่วยเคลียร์ของเก่าให้นะคะแล้วก็สถานะหนี้ณสามสิบเอ็ดตุลาหกเจ็ดนะคะย้ำว่าต้องเป็นณสามสิบเอ็ดตุลาหกเจ็ดว่า
เจ้า เจ้า
เป็นหนี้ที่ค้างจ่ายแหละนะคะเกินสามสิบวันหรืออาจจะยังไม่ค้างแต่เคยปรับโครงสร้างหนี้เมื่อหนึ่งหลังหนึ่งมกราคมหกห้ามาแล้วคือเป็นปัญหามาแล้วล่ะเอาพูดง่ายๆก็เป็นหนี้มีปัญหาในช่วงที่ผ่านมานะคะถ้าเข้าข่ายเหล่านี้ก็สามารถมาเข้าโครงการได้
เจ้า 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 อื มเจ้า
แล้วเขาเราได้อะไรนะคะก็คือ ลดค่างวดก่อนเลยนะคะโครงการสามปีเนี่ยปีที่หนึ่งจ่ายแค่ครึ่งเดียวของที่เคยจ่าย
เจ้า เจ้า
สมมติผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ก็จ่ายแค่ ห้าพัน
เจ้ากึ่งเดียวห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ้า
นะคะครึ่งเดียวค่ะ ก็คือก็จะเหลือเงินไปทำอย่างอื่นนะคะภาระลดลงในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะ
เจ้า แม่น
ก็สมมุติ สิบสอง เดือนปีแรกก็เซฟออมไปได้สักเท่าไหร่ สิบสอง เดือนเดือนละ ห้าพัน
เจ้า
นะคะก็ หกหมื่น บาทแล้วเอาไปใช้อย่างอื่นหรือลดภาระไม่ต้องจ่ายในส่วนของหนี้นะคะ
อืม เจ้า
แล้วที่สำคัญคือที่จ่ายเข้ามาเนี่ยค่ะ เราเอาไปตัดต้นให้ทั้งหมดเลย
อืม
นะคะ ดอกเบี้ยพักไว้ก่อน
เจ้า
นะคะ มันก็จะตัดต้นไม่รวมเลยค่ะ
บ่เอามารวมเลย
ก็จะทำให้หนี้หมดเร็วขึ้นนะคะ
อืม เจ้า
แล้วดอกเบี้ยเนี่ยพักไว้ก่อน สาม ปี ถ้าเราทำได้นะคะปีแรกจ่าย
โอ้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองจ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดนะคะ
เจ้า
ปีสุดท้าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวด
เจ้า
ทำได้ปุ๊บ สาม ปี ดอกเบี้ยยกให้เลยไม่ต้องจ่าย
อ่า แต่ต้องสม่ำเสมอนะ
แต่ต้องสม่ำเสมอต้องจ่ายตรง
ต้องเป็นเครดิตดีบ่ใจว่าใจตรงสามเดือนแรกเข้าเดือนที่สี่ลูลี่บ่ใครใจละอันนี้
อันนั้นต้องกลับไปเหมือนเดิมแล้วค่ะ
ต้องปิกไปยังเก่าใหม่บ่ได้
ค่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยคือคุณสู้
ใช่
เฮาก็พร้อมจะช่วยอ่า
ค่ะ ต้องคุณก็ต้องสู้ด้วยนะคะ
ต้องสู้ก่อน ต้องสู้ด้วยตัวเก่าก่อน
ค่ะ
เพราะว่าสตางค์เนี่ยเฮามาคนเดียวหรอเฮาก็ต้องสู้ด้วยตัวเองในการจะต้องเคลียร์หนี้ตัวเองนะเจ้าอ่ะต่อไปเลยเจ้า
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งนะคะ เข้าโครงการธนาคารรัฐทุกแห่งนะคะ
เจ้า
ก็แบงก์พาณิชย์ก็ สิบห้า แห่ง แบงก์รัฐอีก หก แห่ง รวมทั้งนะคะ
เจ้า
รวมทั้ง นอนแบงก์ที่เป็นลูกของธนาคาร
อ๋อ
นะคะ ก็อีกยี่สิบแปด แห่ง
เจ้าได้เหมือนกัน
นะคะ แล้วก็ล่าสุดยังมี นอนแบงก์ สอง แห่งที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มเติมมาอีกด้วยนะคะ ก็มีเอ่อเมืองไทยแคปิตอลกับ
เจ้า
อีออนธนสินทรัพย์ด้วย
อ๋อก่อนหน้านี้ไม่ได้เข้า
อ่า
แต่ล่าสุดนี้เข้ามาเรียบร้อยละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยก็เกือบจะครอบคลุมหมดเลยด้วยซ้ำ
ใช่ เพราะว่าโดยเฉพาะรายย่อยเนี่ยบางทีเป็นเป็นลูกลูกหนี้ของ
เจ้า อืม
นอนแบงก์ มากกว่าแบงก์ด้วยซ้ำนะคะ
เจ้า
เพราะจะเป็นหนี้รายย่อยเล็กๆน้อยๆค่ะแต่ถ้าของนอนแบงก์
อืมเจ้า
ต้องเรียนว่าจะเป็นต่างกันเล็กน้อยเงื่อนไขเหมือนกัน แต่จะเป็นเรื่องของจ่ายค่างวดแค่
เจ้า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สาม
อื
ปี แล้วก็
ม
ดอกเบี้ยก็ลดลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าดอกเบี้ยนอนแบงก์จะสูงๆเนาะ
เจ้า
ยี่สิบสามสิบ ก็อาจจะลดมาเหลือ
เจ้าแม่น
สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าแต่ก็คือจ่วยแหละ ดอกเบี้ยของนอนแบงก์จริงๆอ่ะคือถ้าหากว่าเป็นตามหลักๆทั่วไปแล้วคือปกติก็คือเงื่อนไขเดิมก็คือจะพักดอกเบี้ยไว้เลยสามปี
ค่ะ
แล้วก็จะมีลำดับในการจะจ่ายสตางค์คือปีแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไล่ไปตามความเหมาะสมนะเจ้า แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เจ้าตามจื่อโครงการเลยคุณผู้ชม คุณสู้เราช่วย เพราะฉะนั้นเขาต้องสู้ด้วยตัวเองก่อนในการเอาสตางค์เนี่ยมาใส่หนี้กำนี่เจ้าอ่ะตอนนี้พร้อมละอยากจะสู้ละแต่ยังบ่เคยได้เข้าไปลงสมัครไออย่างตีไหนไออย่างจะได้เตือให้หู้รายละเอียด มันมีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนรายละเอียดจะได้เจ้า
ค่ะ ก็มีหลายช่องทางนะคะ จะเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์แบงก์ชาติเมื่อกี้ที่ขึ้นเนี่ยหน้าจอก็ได้
เจ้า
นะคะ หรือจะไปลงทะเบียนกับสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้เราก็ได้
อืม เข้าไปหาเพิ่นเลยเจ้า
เดินเข้าไปหาก็ได้ หรือโทรไปตาม call center ที่เป็นเบอร์โทรนะคะ
เจ้า
ทุกๆแห่งเขาก็จะมีเบอร์โทรของเขาอยู่นะคะ
อืมเจ้า
ไปทั้งไปตัวเป็นๆเดินเข้าไปได้ โทรไปก็ได้ปรึกษานะคะ
เจ้า
หรือ แบงก์ชาติก็ได้เช่นเดียวกันเดินเข้ามาก็ได้ที่แบงก์ชาติภาคเหนือเราก็สามารถเดินเข้ามาปรึกษาได้
เจ้า อ๋อ
ลงทะเบียนไม่เป็นมีปัญหาติดขัดยังไงนะคะก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือได้ไม่ว่าจะเป็นที่ธนาคารพาณิชย์ที่สถาบันการเงินของภาครัฐหรือจะมาที่แบงก์ชาติก็ได้
เจ้า อืม อ่ะกำนี่เจ้าถ้าว่าตอนเนี้ยหลายๆหน่วยงานหลายๆธนาคารเปิ้นพร้อมจะอ้าแขนฮับละมาเตอะขอฮื้อแก้หนี้เสียเหียก่อนกำนี่เจ้า แล้ว จำนวนของคนที่เปิ้นลงทะเบียนเจ้าคุณพรวิภาเจ้าปริมาณหรือว่าสัดส่วนเอาการในพื้นที่ภาคเหนือก่อนมันมีปริมาณตีสอดคล้องกันกับคนที่เป็นหนี้เสียกอหรือว่ามีปริมาณเป็นจะได้ป่องเจ้าในของคนตีแบบเปิ้นลงทะเบียนไป
อืม อ๋อ อาจจะเป็นตัวเลขทั้งประเทศแล้วกันนะคะก็ก็ก็เป็นภาพรวมก็เอ่อตอนแรกที่เรามองว่าคนที่น่าจะเข้าข่ายคุณสมบัติที่ที่เรามองไว้เนี่ยก็น่าจะประมาณ
อ๋อทั้งประเทศได้เลย เจ้า
หนึ่งจุดเก้า ล้านราย
เจ้าโอ้
นะคะก็วันนี้เอ่อถึงประมาณปลายเมษาเนี่ยค่ะข้อมูลถึงจริงๆถึง
เจ้า
ยี่สิบสี่ เมษาเนี่ยก็มีลงทะเบียนมาแล้ว หนึ่งจุดสาม ล้านราย
อืม
นะคะแต่ก็ต้องเรียนว่าแต่ หนึ่งจุดสาม เนี่ยพอมาตรวจสอบคุณสมบัติแล้วอะค่ะก็เข้าข่ายจริงๆอะก็ยังยังไม่มากนักก็ยังอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น รายโดยประมาณนั้นถามว่ามันก็ก็ยังมีอีกหลายคนเนาะที่ยังไม่มาเข้านะคะก็
โอ้ เจ้า แม่นแม่น
บางส่วนอาจจะยังไม่ได้ข่าวคราวข่าวสารนะคะก็เราจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสายแน่นมากตอนใกล้หมดอายุตอน
เจ้า อืม
สามสิบ เมษายนเนี่ยค่ะ
นั่นนะกะ
มีคนโทรเข้ามาใหญ่เลยลงไม่ทันทำยังไงต่างๆบางคนเพิ่งเคยได้ยิน
เจ้า อ่า โอ
ว่ามีมาตร้การแล้วก็หลายๆท่านอาจจะยังข่าวสารไม่ถึง
เจ้า เจ้า
นะคะหรือติดขัดปัญหาลงทะเบียนยังไม่สำเร็จยัง
อืม
หาเอกสารไม่เจออะไรต่ออะไรอันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่เราเลยยืดเวลาให้ด้วยนะคะ
เจ้า เจ้าอ่ะเอาจะอี้เลยดีกว่าคุณผู้ชมฟังกันฮื้อดีๆโครงการคุณสู้เฮาจ่วยเนี่ยเปิ่นมีสองมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์กับจ่ายปิดจบอันนี้ตีตีตีพิธีกรเข้าใจนี่ถูกต้องมันก็เจ้ากำนี่เจ้าอยากจะให้อธิบายแห่งโครงการหนึ่งคือจ่ายปิดจบมันมันคือไออย่างเจ้าอันนี้แบบเฮ้ยฟังดูแล้วว้าวจังเลยแบบจ่ายปิดแล้วก็คือจบเลยก้าบ่มีไออย่างบ่มีเงินใครอย่างเพราะว่าคำว่าหนี้เสียคุณผู้ชมคือการจะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายในชั้นศาลแล้วมันก็เจ้า
ค่ะค่ะ อืม ค่ะก็เป็นหนี้ค้างมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางที
อืม
เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
เจ้า
นะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นจำนวนน้อยที่ ธนาคารเขาก็เลยเอาจริงๆเขาขี้เกียจมาตามเรานะคะแต่ว่ามันก็มีผลทำให้เราประวัติไม่ดีอ่ะมันยังยังค้างอยู่อย่างนั้นไม่จบแล้วถ้าวันหนึ่งเราอยากไปกู้ใหม่มันก็อาจจะมีปัญหาได้ว่าเออคนนี้มีปัญหาเป็นหนี้เสียอยู่นะคะก็เลยอันเนี้ยหนี้บุคคลธรรมดาทุกชนิดเลยนะคะเออไม่จำกัดเวลาที่ทำสัญญาเลยเราก็ดูสถานะหนี้ณสามสิบเอ็ดตุลาหกเจ็ดเช่นเดียวกันนะคะก็อย่างอันนี้ย้ำว่าอย่าอย่าเพิ่งมาทำหนี้เสียใหม่นะคะไม่ได้เข้าโครงการไม่ได้นะคะ
อืม เจ้า อืม เจ้า อ๋อ เจ้า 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 <laughs> มาได้เนาะต้องเป็นหนี้เสียเก่านะตั้งแต่สัญญาคือตั้งแต่ปีหกเจ็ด
นะคะ
ไปแล้วมกราหกเจ็ดไปแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ สถานะณตุลาหกเจ็ดนะคะว่าเป็นหนี้เสียแล้วก็อันนี้คือค้างชำระเกินเก้าสิบวันนะคะแล้วก็ยอดหนี้รวมดอกเบี้ยไม่เกิน
เจ้า เจ้า
ห้าพัน บาทอันนี้คือบอกที่มันเหลือนิดเดียวเนี่ยถ้ามาจ่ายนิดๆหน่อยๆเจรจาคุยกันแล้วก็ปิดจบได้เลยนะคะ
อืม เจ้า เจ้าก็คือจ่ายเงินก้อนนึงมันจบคือว่าจื่อเฮาขาวใสสะอาดบริสุทธิ์ <laughs> ดำเนินการธุรกรรมอะไรอย่างอื่นๆได้มันก็สบายใจ เพราะว่าในช่วงสภาพที่เฮาฟื้นคิงขึ้นมาได้เนี่ย
ใช่
มันก็บ่ใจว่าจะเป็นปีสองปี บางคนอาจจะใจระยะเวลาเมินนะเจ้า กำนี่ในเรื่องของตัวเลขเจ้าคนลงทะเบียนกับคนที่เป็นหนี้เสียจากเปอร์เซ็นต์แล้วตะกี้บอกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านราย มีคนลงทะเบียนไปประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านรายแต่มีคนที่เข้าเงื่อนไขอยู่ประมาณแค่สี่แสนปลาย กำนี่เจ้าคนที่เปิ่นบ่เข้าเงื่อนไขแต่เปิ่นก็ใคร่ซ้ายนี่เหลือเกินเนี่ยเจ้าจะยะจะใดดีเจ้ามีช่องทางอะไรอย่างแนะนำพองก็เจ้า
ก็ศึกศึกษารายละเอียดได้เลยนะคะตามตามเว็บไซต์ข้อมูลที่ให้แล้วก็จริงๆปรึกษาเจ้าหน้าที่นะคะแบงก์ธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้เขาต้องให้ข้อมูลนะคะถ้าไม่ให้ข้อมูลนี่มาฟ้องแบงก์ชาติได้นะคะโทรสิบสอง
เจ้า
สิบสามมาบอกว่าเนี่ยแบงก์บอกว่าไม่ช่วยนะคะให้ไปทำเองนะคะอันนี้สามารถเดินเข้าไปเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปนะคะแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยพาทำได้เลยนะคะก็หลักๆมันก็จะต้องใช้ตัวไทยดีนะคะโปรแกรมบัตรประชาชนเราเนี่ยค่ะไทยดีเพื่อที่จะใช้ยืนยันตัวตนนะคะส่วนเรื่องเอกสารสัญญงสัญญาพวกนี้แบงค์เขามีอยู่แล้วแหละนะคะเราก็ไม่ได้ต้องเตรียมอะไรมากก็คือแค่ยืนยันตัวตนแล้วก็อาจจะมีกรณีที่ถ้ามีผู้ค้ำประกันอันนั้นอาจจะต้องไปขอให้ผู้ค้ำประกันยินยอมด้วย
เจ้า อืม เจ้า เจ้า อืม เจ้า เจ้า ไปตัวไปตัวกัน
ค่ะจริงก็ไม่ไม่ยากมากค่ะอาจจะอาจจะขั้นตอนในการลงทะเบียนแล้วบางคนติดขัดในเรื่องเทคโนโลยีต้องใช้โทรศัพท์ส่องไปส่องมาเล็กน้อยค่ะแต่ถ้าทำได้ก็เรียบร้อยไม่มีอะไร
เจ้า อื ม อ่า เจ้า อันเนี้ยบอกตีบอกนี่นะคุณผู้ชมคือบ่ใจว่ามีเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปหาตีบ้าน แล้วก็ไปย่างคืออันนี้บ่ใจนะเจ้า อันนี้บ่ใจ คือเฮาต้องเข้าไปตีธนาคารตีเฮาไปเป็นลูกหนี้เปิ่น แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตีเปิ่นนั่งตามเคาน์เตอร์ฮะนะบอกเปิ่นเลยว่าใครเข้าโครงการคุณสู้เฮาจ่วยใครฮื้อเช็คฮื้อหน่อยว่าเข้าเงื่อนไขกอฮื้อเจ้าหน้าที่ธนาคารหั่นน่ะเจ้าฮื้อเปิ่นยะฮื้อเลยเฮาก็จะได้มีการตรวจสอบจะได้ฮู้คิงตัวว่าบัดเดี๋ยวเนี่ยเฮาเงื่อนไขไปถึงตรงไหนเข้าข่ายหรือบ่เข้าข่ายถ้าเข้าข่ายแล้วต้องทำอย่างไรต่อไป
อืม อืม
แล้วถ้าบ่เข้าข่ายแล้วธนาคารเปิ่นเนี่ยจะมีมาตรการอะไรอย่างช่วยเหลือเฮาพ่อง บาง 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 บางพื้นที่เนี่ยเปิ่นอาจจะยื่นข้อเสนออาจจะเป็นแบบจ่ายลดต้นลดดอกอีกก็ได้นะเจ้าก็ฮื้อเข้าไปเคลียร์กับเปิ่นได้กำนี่เจ้ามันมีอยู่แหมหนึ่งคำถามตีจากบ้านเปิ่นฝากมาว่าถ้าว่ามีเงินก้อนแต่ผ่อนรายเดือนแบบลดผ่อนลดดอกบัดเดี๋ยวนี้ยังได้อยู่ก่อเจ้า
อืมค่ะ อืมอาจจะต้องกลับไปดูเงื่อนไขต่างๆนะคะว่าเป็นหนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็สถานะวันที่สามสิบเอ็ดตุลา
เจ้า เจ้า
เอ่ออยู่เป็นยังไงบ้างนะคะก็ก็อาจจะเข้า
อืม
โปรแกรมไหนก็ได้หนึ่งหรือสองค่ะก็ต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะคะ
เจ้า ก็คือเงื่อนไขนี่คือลงทะเบียนก่อน
ลงทะเบียนมาก่อนได้เลยค่ะ
เจ้า ลงทะเบียนก่อนดีกว่า ถ้าลงทะเบียนนะเขาจะฮู้คิงทันทีว่าเขาเขาสามารถเหมาะกับโปรแกรมอะหยังต่างๆได้ในการแบบจะเคลียร์หนี้เจ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่มีหนี้หลายบัญชี สมัครรวมได้กับเจ้าหรือว่าต้องสมัครแยกทีเดียว
เอ่อมันจะดูยอดยอดวงเงินที่กำหนดนะนะคะอย่างเช่นบ้านไม่เกินห้าล้านบาทต่อธนาคาร
อืม อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าไปมีหนี้บ้านอีกหลังที่อีกธนาคารก็ได้ก็ก็เป็นอีกวงหนึ่งก็ก็ก็คือเข้าได้ทั้งสองอันนะคะ
อ๋อ อันนี้คือเงื่อนไขที่
ต่อต่อธนาคารต่อสัญญาหรือหรือถ้ามีหลายสัญญาถ้าถ้าหนี้บ้านไม่ถึงห้าล้านอ่ะสมมติหนี้บ้านสมมติเรากู้ไปสามล้านเหลือวงอีกสองล้านเนี่ย
เจ้า เจ้า เจ้า
ถ้ามีหนี้ส่วนตัวในในแบงก์เดียวกันเนี่ยค่ะแล้วเข้าเงื่อนไขเนี่ยก็เอามามารวมกันในโครงการนี้ได้เหมือนกันค่ะ
เจ้า อืม เพราะฉะนั้นแล้วตีสำคัญคือต้องสมัครเจ้าคุณผู้ชม <laughs> ต้องสมัครเข้าไป เพราะว่าเจ้าหน้าที่เปิ้นจะให้ข้อมูลทั้งหมดเลย ว่าเฮามีหนี้เหลือเท่าใดที่จะต้องชำระต้องจ่ายหรือว่าวงเงินในการเป็นหนี้ของเฮาเนี่ยมันเหลือเท่าใดเพื่อที่จะเอาหั่นมาเปาะหนี้เอาหนี้มาเปาะหั่นเพื่อที่จะให้เคลียร์หนี้ให้ได้ลงตัวนักที่สุดเจ้ากำนี้เจ้า
อืม เรียนอีกนิดนึงค่ะก็อันเนี้ยบางคนจะเข้าใจผิดบอกว่าพอมาเข้าโครงการเดี๋ยวเสียประวัติ
อ๋อ
อ่าเหมือนแบบมาเข้าอะไรคุณสู้เดี๋ยวเป็นหนี้เสียจริงๆอันนี้ดีกว่าเราปล่อยเสียปกตินะคะประวัติมันจะดีกว่าถ้าเราทำได้นะคะดีกว่าปล่อยเสียไปเลยค่ะ
อืม เจ้า เจ้า เอออ๋อ หมายถึงว่ามีคนเข้าใจผิด ถ้าเข้าโครงการนี่บ่ได้ละเขาจะโดนติดแบล็คลิสต์
อืม
จื่อเขาจะแบบบ่มีความน่าเชื่อถือทางด้านธุรกรรมทางด้านการเงิน อันนี้คิดผิดคิดใหม่นะเจ้า ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือเปิ่นมายืนยันกับตัวเก่าแล้วนะเจ้าว่าสามารถเข้าร่วมได้เนี่ยจะได้ก็ได้ให้เขาแบบเป็นหนี้เสีย จนเอาตัวเก่าเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ศาลในระบบศาลถ้าถึงขั้นนั้นนะมันบ่ได้ละ
อืม เสียแล้วค่ะอืม
มันเสียละ อันนั้นกู้กลับบ่ได้อย่างแน่นอนนะเจ้าอ่ะ
อืม
ขั้นตอนรายละเอียดอะไรอย่างต่างๆ เงื่อนไขอย่างต่างๆ ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะเจ้าคุณผู้ชมลงทะเบียนทางเว็บไซต์แบงก์ชาติเท่านั้นนะเจ้าเนาะเว็บไซต์ก็ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนี่ยคุณผู้ชมสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือโทรสายด่วนมันก็เจ้าหมายเลข
หนึ่งสองหนึ่งสามค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสาม หมายเลขนี่หมายเลขเดียวต่ออันนะเจ้าจะบ่มีการนำเบอร์โทรศัพท์มือถือโทรเข้าไปหาคนที่เป็นหนี้สนใจก็ลงทะเบียนต้องเสี่ยงสตางค์บ่มีนะเจ้าโครงการนี้เข้าฟรีมีเงื่อนไขต่างๆฮื้อพอตังเว็บไซต์ของแบงก์ชาติต่ออันนะเจ้า
แล้วเราก็ไม่มีการส่งลิงก์ให้กดด้วยนะคะธนาคารเดี๋ยวนี้ก็ไม่ส่งลิงก์ให้กดนะคะถ้ามีลิงก์มีมิจฉาชีพแน่นอนค่ะ
อ่า เจ้า อ่าโอเคท้ายนี่เจ้าถ้าไขตีกำลังลังเลอยู่เนาะบ่แน่ใจในเงื่อนไข เอ๊ตั้งนอกอะดูดี ตั้งไส้ในอาจจะมีเงื่อนไขเยอะแยะมากมาย ลังเลใจว่า เอ๊ตัวเก่าเป็นหนี้นักกอเคลียร์หนี้เสียได้หรือเปล่า สุดท้ายนี่อยากจะให้ทางด้านของท่านอาวุโสเจ้าได้แนะนำคุณผู้ชมทางบ้านหน่อย
ค่ะก็ถ้าคิดว่า ตัวเองมีหนี้อยู่แล้วอาจจะเข้าข่ายเหล่านี้นะคะอาจจะสงสัยไม่แน่ใจยังไงก็ลองลงทะเบียนมาก่อนได้นะคะแล้วก็จะเดินเข้าไปหาที่ธนาคารเจ้าหนี้หรือจะเดินมาที่แบงก์ชาติหรือจะโทรสายด่วนธนาคารโทรสายด่วนธนาคารแห่งประเทศไทยสิบสอง สิบสามก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ ลงทะเบียนมาแล้วเราจะได้ตรวจสอบให้ได้นะคะว่าว่าท่านเข้าข่ายอะไรยังไงและต่อให้ถ้าท่านไม่ได้เข้าโครงการเหล่านี้เนี่ยมันก็ยังมีโครงการอื่นๆนะคะที่เรามีอยู่แล้วคนที่เป็นหนี้ดีก็มีเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ก่อนและหลังหนี้เสียนะคะมีเรื่องของเอ่อทางด่วนแก้หนี้มีการลดหย่อนกับโครงสร้างอะไรต่างๆที่ที่เราเป็นเป็นช่องทางให้ด้วยนะคะ
เจ้า เจ้า หลากหลายช่องทางเจ้าคุณผู้ชม โอกาสมาถึงแล้วของคนตีเป็นหนี้เสีย แล้วบ่อยากเป็นหนี้เรื้อรัง ถ้าเป็นเรื้อรังนี่การใช้ชีวิตความสุขของเขามันก็ลดน้อยลงมันก็เจ้า เพราะฉะนั้นแล้วลองลงทะเบียนกันก่อนสำหรับโครงการคุณสู้เฮาจ่วย หรือจะโทรสอบถามตีหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสามหนึ่งสองได้เอ้ย
หนึ่งสองหนึ่งสาม
หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้ตัวเช่นเดียวกันนะเจ้าเนอะ โครงการนี้เปิ้นขยายถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะเจ้าเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไขยักตีสามแล้วเนอะเจ้าเนอะ ใครตีมีโอกาสดีๆจะอี้ก็ลองไปลงทะเบียนกันได้นะเจ้าสำหรับโครงการคุณสู้เฮาจ่วย วันนี้ตั้งรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือนะเจ้าขอขอบคุณคุณพรวิภาตั้งเจริญมั่นคง ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือที่ได้เข้ามาร่วมอู้จาในรายการกับเฮาในวันนี้ขอบคุณจัดนักนะเจ้า
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมเจ้าเดี๋ยวช่วงนี้เฮาย่างกันสักกำช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือกันต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่อง